วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนเอ๋ยกับเพื่อนปุ๊กปิ๊กนะคะนี่เค้กของเรานะคะเซอร์ไพรส์เพื่อนนะคะ
นี่กูอยู่หลัง เดี๋ยวค่อยก่อน ฝากกล่องฝากเก็บกล่องด้วย อันนั้นทำอะไรกันเต็มหมดเลย
อาจารย์บอกว่าใครเล่นไม่เป็นก็ช่างต้องเล่นทุกคน
ฉันจะกิน
ต้องเรียนรู้คืนนี้แหละ
แล้วได้เหงื่อออกหมด
ใส่ด้วย
เอารหัสมาใส่ขอเข้าไปแป๊บนึงนี่ก็เต้นอย่างเดียวเลย
2618
มีรหัส Wi-Fi นะ
รหัสเนี่ย Wi-Fi ช้า
อันนั้นทำอะไรกันนี่
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday อะไรดี
Birthday สองคนเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อยากกินเทียน
สุขสันต์วันเกิด
ว่าให้เป็น
เทียน
เย้
ภาษา
จองเทียนเริ่มผ่าเทียน
แรกไม่มาจากหน้าใหญ่มาจากหน้าโรงเรียนไปสั่งว่ากลัวเทียนหมด
3 ปีไม่จะหมดไหมเทียน
ใครถือมา
รู้สึกไงครับรู้สึกยังไง
ดีใจ
ดีใจ
ดีใจ ดีใจนั่นแหละ รหัสอะไร รหัสอะไร
รู้สึกยังไงครับรู้สึกยังไงบ้าง
ขี้เหร่มากเลยค่ะ
2618
เอามือผีเลย
หิวข้าวมากเลยอ่ะ ดูสามมาเซอร์ไพรส์เค้กเพื่อน ข้าวก็ไม่กิน
ไม่ได้ข้าวไม่กินครับสั่งแล้วมันไม่มาครับ
เอารหัสไว้ไป
สั่งแล้วเขาไม่ทำให้ครับ
ไม่ใช่หรอกเราสั่งอาหารจานแล้ว
ไอ้พวกนี้ก่อน
เออไอ้พวกมันเก็บไว้
ก็ปาดเสียบไม้
ปาดไหมคะ
อุ้ยไอ้จัน
มึงก็ไปเกะ
เขามาถ่ายรูปให้หน่อยเร็ว
เรื่องไอ้พวกนี้ก่อนก่อน
ให้เด็กยากไร
ถ่ายรูป
หนึ่งในรหัสหนึ่งหนึ่งในรหัสจำไม่ได้แค่นี้เลย
นี่เพื่อนไม่ได้กินข้าว เพราะว่าเขารับแต่ฝรั่ง
เต็มของเลย